ในส่วนนี้เพราะว่า
หลังจากที่นายจักรพันธ์วันประเสริฐอายุ 47 ปี เจ้าของร้านประดับยนต์ชื่อร้านส่งเสริมออโต้เซ็นเตอร์ซึ่งตั้งอยู่ที่เลขที่ 304 หมู่ที่ 6 ตำบลปะกาไสอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ได้สร้างความฮือฮาให้แก่ลูกค้าที่เข้าไปใช้บริการในร้านด้วยไอเดียสุดแปลกเมื่อเดือนที่ผ่านมาแปะสติกเกอร์ชื่อร้านท้ายรถส่งเสริมออโต้เซ็นเตอร์ปะยางฟรีตลอดชีพและล่าสุดทางเจ้าของร้านได้ผุดไอเดียใหม่ได้ประกาศผ่านทาง Facebook ให้รถฉุกเฉินของโรงพยาบาลในจังหวัดกระบี่ทุกโรงพยาบาลนำรถมาเปลี่ยนยางฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายพร้อมดูแลหลังการขายปะยางให้ฟรีตลอดชีพ ต่อมาผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปตรวจสอบที่ร้านดังกล่าวพบว่าร้านนั้นกำลังเปลี่ยนยางให้กับรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลอ่าวลึกจากการสอบถามนายอารัญ คชาวุฒิอายุ 52 ปีพนักงานขับรถโรงพยาบาลอ่าวลึกทราบว่าเมื่อวานนี้ทางหัวหน้าฝ่ายของโรงพยาบาลอ่าวลึกได้โทรมาแจ้งให้ตนนำรถไปเปลี่ยนยางที่ร้านส่งเสริมออโต้เซ็นเตอร์ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอเหนือคลองโดยบอกว่าทางเจ้าของร้านนั้นยินดีเปลี่ยนยางให้รถฉุกเฉินของโรงพยาบาลฟรีทุกโรงพยาบาลในจังหวัดกระบี่ซึ่งตนเห็นว่ารถที่ตนขับอยู่นั้นยางนั้นเริ่มสึกหรอเพื่อความปลอดภัยจึงได้รีบนำมาเปลี่ยนยางซึ่งรถของตนได้เปลี่ยนยางเป็นคันแรกด้านนายจักรพันธ์เจ้าของร้านเปิดเผยว่าทางร้านเปิดให้บริการจำหน่ายอะไหล่รถยนต์ยางยนต์ล้อแม็กอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์และบริการตั้งศูนย์ถ่วงล้อซ่อมแซมช่วงล่างยกสูงโหลดเตี้ยและประดับยนต์มา 14 ปีมีลูกค้าทั้งขาประจำและขาจรเข้ามาใช้บริการอย่างต่อเนื่องและในช่วงนี้เป็นช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ตนเองเห็นว่ารถฉุกเฉินของโรงพยาบาลแต่ละแห่งถูกนำออกวิ่งไปใช้รับผู้ป่วยกันอย่างต่อเนื่องในแต่ละวันทำให้รถสึกเร็วกว่าปกติตนเองจึงเกิดไอเดียเปลี่ยนยางฟรีไม่คิดเงินเฉพาะโรงพยาบาลในจังหวัดกระบี่พร้อมให้บริการหลังการขายฟรีไม่ว่าจะเป็นการตั้งศูนย์ถ่วงล้อทุก 10,000 กิโลเมตร
ได้รู้เมื่อวานผมอยู่บ้านครับหัวหน้าฝ่ายก็โทรเข้าไป เสร็จแล้วก็บอกว่าทางร้าน ส่งเสริมออโต้เซ็นเตอร์ก็จะเปลี่ยนให้กับทางหน่วยงานของโรงพยาบาลต่างๆในเขตอำเภอ ทุกๆในเขตจังหวัดนะครับจังหวัดกระบี่ทุกๆอำเภอเฉพาะรถฉุกเฉินจะเปลี่ยนให้ฟรี เห็นว่าจะช่วยในเรื่องของยามที่ว่า รถฉุกเฉินก็ทำงานหนักช่วงนี้ครับจะเปลี่ยนยางให้ฟรี ทางร้านก็จะเปลี่ยนให้โดยที่ว่า เห็นว่าช่วยนี้ผมมาเป็นเคสแรกครับมาถึงเคสแรกซึ่งได้รู้เมื่อวานก็ประมาณเที่ยง
เป็นรอบที่3ทำให้ ผู้ป่วยเยอะ ภายในจังหวัดกระบี่ครับเลยทำให้บุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ งบประมาณต่างๆของโรงพยาบาลเขาบางทีไม่ได้มา ใส่ใจในเรื่องล้อยางของรถฉุกเฉิน ทางเราก็ เลยคิดแผน ช่วย แบ่งเบาภาระของโรงพยาบาลเรื่องงบประมาณ ทางด้านเรื่องล้อยางของรถฉุกเฉินครับ ก็เลยแจ้งไปทาง ambulance หรือว่ารถฉุกเฉินของโรงพยาบาลกระบี่ทุกคันนะครับ ที่ยาง ดูสภาพแล้ว ดูจะไม่ปลอดภัยก็ให้มาเปลี่ยนที่ร้านเราได้ฟรี แล้วก็ได้ประสานก็ ในจังหวัดกระบี่ทุกโรงพยาบาลเลยครับเพราะเราดูแลเราถือว่ากระบี่เราทำมาหากินในจังหวัดกระบี่เราก็ ขอช่วยเหลือในจังหวัดกระบี่ก่อนเพราะเดิมทีก็ดูแล เรื่องรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลเหนือคลองอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ ได้แจ้งไปทางโรงพยาบาลอื่นแต่ตอนนี้มันสถานการณ์ที่หนักขึ้น เราก็เลยช่วยมาแบ่งเบาภาระของงบประมาณของทางโรงพยาบาลที่จะต้องมาใช้จ่ายในส่วนนี้เพราะว่า